สถานีวิทยุเสียงสันติ ติดต่อคณะผู้จัดทำรายการ โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง ห้า สาม เจ็ด แปด หก ต่อไปนี้เสนอรายการ
ฟิกฮ์ โดยอาจารย์อับดุลลาตีฟ ตำราเรียง
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสันติพระเมตตาความจำเริญ ความปราณีจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ประสบแด่พี่น้องที่ ติดตาม รับฟังวิทยุเสียงสันติทุกๆท่านนะครับอัลฮัมดุลิลละห์ ขอบคุณอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่พวกเราได้มีโอกาสได้มาพบเจอกันนะครับหัวข้อวันนี้คือการละหมาดญะนาซะห์ที่มัสยิดบางคนก็บอกอาจารย์ทำไมต้องพูดด้วยล่ะ ก็โดยปกติเห็นก็เห็นประกาศ ละหมาดญะนาซะห์กับที่สุเราเนี่ย ฉันยังไม่เคยเจอเลย ละหมาดญะนาซะห์ที่บ้านเนี่ยยกเว้นช่วงโควิดจำได้ไหมช่วงโควิดมีนะ ละหมาดญะนาซะห์ที่บ้านเลย เออ โดยปกติเขาก็ละหมาดกันที่สุเราอ่ะ เออ แล้วแล้ว <coughs> แล้วในสมัยนบีเนี่ยเขาละหมาดญะนาซะห์กันที่ไหนหรือ เออ ในมัสอะละห์ตรงนี้ในประเด็นตรงนี้เนี่ยในหนังสือฟิกฮุซุนนะห์บอกว่าการละหมาดญะนาซะห์ณที่มัสยิดนั้นถือว่าใช้ได้ ใช้ได้นะ เมื่อเกรงว่า เมื่อไม่เกรงว่าคือจะจะมีจะมีโทษเนี่ยก็คือกรณีที่มันจะไปเปื้อนสุเหร่า นึกออกไหม เช่นสมมุติ มยัดมยิดเนี่ยศพเนี่ย เสียชีวิตมา นานแล้ว เสียชีวิตมานานแล้ว มีน้ำเหลืองน้ำละน้ำเหลืองน้ำหนองไหลออกมา แล้วก็แบกไปละหมาดกันที่สุเหร่าปรากฏว่าเป็นไงน้ำเหลือง กลิ่นเอ่ยอะไรเอ่ยไปเปื้อนสุเหร่า ไอ้อย่างนี้แหละพี่น้องที่ว่าไม่อนุญาต นึกออกไหม แต่ถ้าเป็นมยัดมยิดธรรมดาเสียชีวิตห่อกระฝันมาอย่างดีสะอาดวางไว้บนแคร่อย่างดี ไม่หามานะ ก็ไม่มีปัญหาอะไรบางทีใส่ลงมาเรียบร้อยแล้ว อ่า เพราะมีหะดีษซึ่งบันทึก โดยอิหม่ามมุสลิมที่มีรายงานจากท่านหญิงไอชะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุรอฎิยัลลอฮุอันฮาบอกว่าท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นเนี่ย มิได้ละหมาดให้กับสุเลม บินไบตอ นอกจากที่มัสยิด นะอีกทั้งบรรดาสาวกก็ยังได้ละหมาดให้กับอบูบักรเอามัดที่มัสยิดไม่มีใครคัดค้านกันเรื่องนี้ แต่สมัยก่อนก็จะละหมาดที่มุศอลลา สถานที่ใดบ้างที่นบีทำที่มุศอลลาละหมาดญะนาซะห์ที่มุศอลลา กษัตริย์นายาชีเนี่ยมาเรียกมาละหมาดที่ลานเลย แล้วก็อะไรอีกละหมาดอีด นะที่มุศอลลา นะละหมาดขอฝนนะครับ แล้วก็ เหตุที่ละหมาดที่มัสยิด ได้ก็เพราะว่ามันก็เหมือนกับละหมาดโดยทั่วๆไปอันหนึ่ง การที่มาลิกและอบูฮานีฟะห์ ถือว่าเป็นมักกะโรเนี่ยโดยอ้างอิงหลักฐานจากท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่บอกว่ามันศ็อลลาอะลาญะนาซะตินฟิลมัสยิดฟะลาชัย อะละฮู บุคคลใดละหมาดญะนาซะห์ที่มัสยิด ก็ไม่มีอะไรสำหรับเขาซึ่งตีความว่าไม่มีกุศลอะไรสำหรับพวกเขา ซึ่งนอกจากค้านกับการปฏิบัติของท่านรอซูลแล้วแล้วก็หะดีษบทนี้นะ ค้านกับการปฏิบัติกับของท่านรอซูลและการปฏิบัติ ให้กับท่านอบูบักรกับท่านอุมัรแล้วเนี่ย หะดีษบทนี้ยังเป็นหะดีษที่ดออีฟอีกต่างหาก อิหม่ามอะห์มัดบินฮัมบันเนี่ย ได้กล่าวว่า หะดีษนี้เป็นหะดีษที่ดออีฟเพราะซอเลห์ ทาสของเตาอันนะ นำเรื่องมาเล่าโดยลำพังเลย จัดเป็นหะดีษดออีฟส่วนปวงป่าถือว่าหะดีษนี้เนี่ยซอฮีฮ์เนี่ยส่วนปวงป่าที่ถือว่าหะดีษนี้ซอฮีฮ์เนี่ยโดยบอกว่าสิ่งนี้อยู่ในฉบับท่าน ในฉบับซอฮีฮ์ที่แพร่หลายกันนั้นน่ะถือว่า ใช้สำนวนว่าไม่มีบาปอะไรสำหรับเขาไม่ใช่ว่าไม่มีอะไรสำหรับเขา ที่ในสำนวนที่ซอฮีฮ์เนี่ยก็คือไม่มีบาปสำหรับเขาถ้าเขาจะละหมาดญะนาซะห์ที่ที่อะไรที่สุเหร่าที่มัสยิด แต่ไอ้สำนวนที่บอกว่าลาชัยอุลละฮูไม่มีอะไรสำหรับเขาไม่มีไม่ได้กุศลอะไรสำหรับเขาอันนี้ไม่ถูก นะ อันนั้นดูให้ดีพี่น้อง นะ ต้องบอกว่าไม่มีบาปอะไร นะไม่มีบาปอะไรแก่เขานะครับ อิบนุกอยยิมได้กล่าวว่าการละหมาดญะนาซะห์ที่มัสยิดนั้นเนี่ยหาใช่รูปแบบประจำของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมไม่ และท่านนบีจะละหมาดญะนาละหมาดญะนาซะห์ที่มัสยิดนั้นเนื่องจากมีอุปสรรค บางทีท่านก็ละหมาดญะนาซะห์ที่มัสยิดดังที่ละหมาดให้กับ อิบนุบัยตอ ทั้งสองแบบเป็นที่อนุมัติแต่ที่ประเสริฐนั้นเนี่ย ก็คือละหมาดคนตายภายนอกมัสยิด อันนี้อิบนุกอยยิมนะ ละหมาดที่มุศอลลาเนี่ย ประเสริฐกว่า แต่คราวนี้สมมติละหมาดที่มุศอลลาประเสริฐกว่าปรากฏว่า ทุกวันนี้พี่น้องคนใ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 นหัวเมือง ในที่ที่มันมีความ แออัด ที่จอดรถก็ยังต้องแย่งกันเนี่ย และไปละหมาด นอกข้างนอกสุเหร่าเกิดอะไรขึ้น กลายเป็นลำบากเห็นไหม เออนั้น ถ้าละหมาดในมัสยิดเนี่ยมันมีความสะดวกมากกว่าเนี่ยบางครั้งบางสถานการณ์เนี่ยก็ประเสริฐกว่า นะเพราะมันสะดวกมากกว่านะ เหมือนปัจจุบันเนี่ยนะ เขาก็ละหมาด ยานาซากันที่ไหนที่สุที่ฮารอมที่มะดีนะห์ก็ละหมาดกันในสุเหร่านั่นแหละ การละหมาดยานาซะห์กลางกูโบ นะ อุลามะส่วนใหญ่ถือว่าการละหมาดยานาซะห์ ที่สุสานท่ามกลางบรรดาหลุมศพนั้นมักรุฮ์ เออบางคนบอกอาจารย์ยันฉันละหมาดเอาเอาใกล้เลย มาที่กูโบกันเลย นะไม่ไปละลากไปไม่ต้องไปยกไปที่มุศอลลาที่สุเหร่าละ แบกจากบ้านมาที่ไหน แบกจากบ้านมาที่กูโบละหมาดตรงกูโบกันทั้งหมดนี่แหละแล้วก็ฝังเลยมันจะได้ ลดขั้นตอนไม่ต้องไปแวะตรงเยอะ นะ อุลามะส่วนใหญ่บอกว่ามักรุฮ์นะดังกล่าวนี้ถูกบันทึกจากอาลีอับดุลลอฮ์จากอิบนุอัมอิบนุอับบาสท่านอัตออัลคอนาอีชาฟีอีอิฮาส อัลมุนซิรถือว่าการละหมาดญะนาซะห์ ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าอัลอัรดุกุลลุฮามัสยิดุนอิลลามักบะเราะตะวัลฮะมาม แผ่นดินทั้งหมดนั้นเป็นมัสยิดนอกจาก สุสานและก็สุขา ส้วมนั่นเองพี่น้อง ในบันทึกของอิหม่ามอามัดระบุว่าไม่เป็นไรหรอกที่จะละหมาดกลางสุสานเพราะท่านนบีเองเคยละหมาดที่กลาง ที่หลุมศพหนึ่ง ก็อยู่ที่สุสานอยู่ที่กูโบทั้งนี้อบูฮุรอยเราะห์ได้ละหมาดให้กับท่านหญิงอาชาท่ามกลางสุสานอันบะเกียะ แล้วก็ผู้ที่รวมละหมาดนั้นนะผู้ที่รวมละหมาดนั้นก็คืออิบนุอุมัรและ อุมัรอิบนุอับดุลอาซีซก็เคยปฏิบัติเช่นนั้น นะ อนุญาตให้ละหมาดให้ผู้หญิงละหมาดญะนาซะห์ได้ บางที่ก็ไปห้ามเอาเฉพาะผู้ชายนะผู้หญิงไม่ต้อง จริงๆผู้หญิงละหมาดญะนาซะห์ได้ไหม ได้อนุญาตให้ผู้หญิงละหมาดญะนาซะห์ได้เหมือนผู้ชายนั่นแหละ ไม่ว่านางจะละหมาดคนเดียวหรือละหมาดหลายคนก็ได้ ท่านอุมัรนั้นเคยได้เคยรอคอยอุมมูอับดุลลอฮ์จนละหมาดเสร็จ แล้วก็ให้อุตบะห์ แล้วก็ไอชะห์ได้สั่งได้สั่งให้นำศพซะอาดบินอบีวะกอสมานะเพื่อที่จะร่วมละหมาดญะนาซะห์ให้กับเขาด้วย อันนะอันอิหม่ามนะวะวีได้กล่าวว่าซุนนะห์ให้ให้พวกนางละหมาดญะนาซะห์ร่วมด้วย เหมือน เหมือนอื่นๆนั่นแหละเหมือนละหมาดอื่นๆนะเหมือนละหมาดอีดละหมาดฟัรดู นะ ส่วน กลุ่มฮานา ส่วนอิหม่ามมาลิกบอกว่าพวกนางต้องต่างคนต่างละหมาด อันนี้ของอิหม่ามมาลิกนะ ให้ผู้หญิงต่างคนต่างละหมาดมาละหมาดรวมกับผู้ชายไม่ได้ บุคคลที่เหมาะสมที่สุดที่จะนำละหมาดญะนาซะห์เออพี่น้องคิดว่าใคร ใครเหมาะสม ที่จะนำละหมาดญะนาซะห์มากที่สุด นักนิติศาสตร์อิสลามขัดแย้งกันในประเด็นนี้นะว่าใครเหมาะสมที่สุดที่จะนำละหมาดญะนาซะห์ บางท่านบอกว่าคนที่เหมาะสมที่สุดก็คือคนที่ผู้ตายสั่งเสียไว้ เขามอบให้ใครล่ะ นะถ้าเขามอบให้คนใครคนนั้นก็คนนั้นแหละเหมาะสมที่สุด ปรากฏว่าไม่มีหรือมอบไปแล้วไอ้คนนั้นไม่ได้ ต่อมาก็เป็นผู้นำอามีร ต่อมาก็เป็นพ่อของคนที่เสียชีวิตอันนี้คล้ายๆ เป็นวันอะไรนะวลีใช่ไหม <laughs> พ่อ หรือไม่ก็ปู่แต่คนอิหม่ามต้องเป็นผู้ชายนะ หรือถ้าพ่อไม่มีปู่ไม่มีก็เอาลูกชายละหมาดให้หรือหลานชายจนกระทั่งญาติใกล้ชิด ที่สุดในทางมรดกก่อนตามลำดับ อันนี้เป็นทัศนะของฝ่ายมาลิกีฮัมบาลี ส่วนบางคนบอกว่าคนที่เหมาะเป็นอิหมัมนำละหมาดญะนาซะห์ที่สุดก็คือบุคคลที่เป็นบิดาและปู่รองลงมาก็มารองลงมาก็ลูก และรองมาก็หลานชาย แล้วก็พี่น้องชายลูกของพี่น้องชายลุงของลูกชาย ลุงหรือลูกชายของลุง ตามลำดับ นะใกล้ชิดมาตาม มรดกนั่นแหละ นะทัศนะนี่เป็นของอิหมัมชาฟี คือถ้าโดยปกติ ที่สวหน่อยนะเมื่อเสียชีวิตก็พ่อเขาไม่อยู่แล้วคนที่ตายเนี่ยตายหกสิบ พ่อเอาคนที่ตายแล้วกันตายแปดสิบคำถามว่าพ่อเขาจะอยู่ไหมล่ะพี่น้องแปดสิบเนี่ย ถ้าพ่ออยู่ไม่ปาไปร้อยกว่านะ <laughs> ใช่ไหม แล้วร้อยกว่าเนี่ยบางทีก็ เอาหรอใส่เป็นเพื่อนเลี้ยว เออก็มันก็จะเหลือใครปู่ปู่ยิ่งหนักก็ไปแย่พ่อยิ่งแย่แล้วปู่ก็กลายเป็นลูกชายโดยอัตโนมัติเห็นไหม อ่าลูกชายนั่นแหละที่จะเป็นคนที่ ละหมาดญะนาซะห์ อันหนึ่งทัศนะของอบูฮานิฟะห์และมุฮัมมัดบินฮัสซันก็ถือว่าดีที่สุด ได้แก่ผู้นำหากหากหากท่านมาปรากฏ รองมาก็คือผู้พิพากษาอิหมัมประจำท้องถิ่นรองลงมาก็คือผู้ปกครองของ ผู้หญิงที่ตายตามลำดับในการสิทธิในการแบ่งมรดกยกเว้นกรณีของบิดาของผู้ตายถือว่าเป็นบุคคลที่มีสิทธิ์ก่อนลูกชายของผู้ตายหากว่าทั้งสองมาละหมาดร่วมกัน สมมุติ เอาฉันเนี่ยมีลูกชายแล้วก็มีย่อย่อก็ยังอยู่ลูกชายก็มี ถ้าถ้าตอนเนี้ยมันก็เหมาะที่สุดก็ย่อนั่นแหละเพราะว่าอะไรเพราะย่อฉันอายุ ยังได้อยู่ แม้ว่าจะอาวุโสก็ยังได้อยู่แต่ลูกชายฉันเนี่ยเพิ่งปสอง <laughs> ปสอง เออ เข้าใจนะก็คือถ้าพ่อกับลูกชายเนี่ยคนที่ตายทิ้งลูกพ่อไว้มีพ่ออยู่มีลูกชายอยู่ก็ให้ไปที่พ่อก่อน พ่อจะจะใหญ่กว่าลูกกว่าลูกชาย นะซึ่งในในทางมรดกเนี่ย ลูกชายกินเยอะกว่าพ่อ เออ จริงลูกชายก็กินถ้ามีคนถ้ามีคนเดียวใช่ไหมเออ ก็ก็กิน ถ้ามีคนเดียวก็นั่นแหละนะ ก็ได้เยอะกว่า นะ พอกินส่วนส่วนหลัก นะ นั้นก็ไล่ตามสิทธิ์ของ ของมรดก ประเด็นมีคนบอกอาจารย์แต่ลูกฉันมันอาสัมอะไรไม่ได้นะ ทุกวันนี้แค่ฟัดดูห้าเวลาฉันก็ไม่รู้จะตามมันยังไงแล้ว แล้วยังมันมาละหมาดยานาซาละหมาดเป็นหรือเปล่าก็ไม่รู้ อันนี้เป็นปัญหาของพี่น้องนะ <laughs> ไม่ใช่ปัญหาของฉัน เออมองไปแล้วรู้สึกไงอ่ะเห็นลูกอาสัมอะไรได้ไหม เออ คิดว่าทำได้ไหมเออถ้าทำได้เนี่ยก็ทำดีแล้วขอบคุณอัลลอฮ์เยอะ แต่ถ้าทำไม่ได้ก็ ส่งลูกเรียนศาสนานะลูกหวังไม่ได้ก็หวังหลานแล้วกันนะ เออพยายามสนใจ อย่างน้อยคนที่มีความรู้ศาสนาเนี่ยเขาก็จัดการให้เราหลังจากที่เรา จากไปแล้วไม่ใช่ว่าเอะอะก็ไปมอบให้อิหมัมอย่างนี้อิหมัม แค่กินบุญอย่างก็เยอะแล้วนะ นะก็ให้เขาได้ทำหน้าที่อย่างอื่นบ้างส่วนไอ้เรื่องตรงเนี้ยมันเป็นหน้าที่ของลูกชาย นะที่จะต้องปฏิบัติอันนี้ผมพูดถึงกรณีที่พ่อเขาไม่อยู่นะ เออ ดังนั้น เรียนศาสนากันนะพี่น้องนะอย่าอย่าอย่า อย่าปล่อยปละละเลยแล้วจริงๆละหมาดญะนาซะห์เนี่ยขอโทษนะพี่น้องนะฝึก ไม่ถึงห้านาทีก็ได้แล้วขนาดละหมาด อะไรล่ะละหมาดธรรมดายังละหมาดได้เลยนี่ละหมาดญะนาซะห์ในสี่ตักบีรแล้วก็อ่าน อย่างง่ายพี่น้องฟาติฮะห์ตักบีรที่หนึ่งตักบีรที่สองอ่านศอลาวาตนบีตักบีรที่สามอัลลอฮุมะฟิรละฮูวะรฮัมฮูวะอาฟีวะฟุอันฮูวะอักริมนุซุละฮูจนกระทั่งจบ นะแล้วเราตักบีรที่สี่ก็ไม่ได้มีให้อ่านอะไรหรือถ้าจะอ่านก็ได้ก็ให้สลามมีแค่นี้ ถึงห้านาทีเปล่า นะ แต่ว่าทำไม่ได้ทำไม่ได้เพราะอะไร เพราะไม่มีความสามารถหรือไม่ได้ศึกษาเล่าเรียนนะครับนั้นก็ฝึกกันด้วยนะ เผื่อกันเอาไว้นะเราก็ไม่รู้ว่าใครละหมาดให้ใครถ้าฉันไปก่อนพี่น้องก็ละหมาดให้ฉันถ้าพี่น้องไปก่อนฉันก็ถ้ามีโอกาสก็ไปละหมาดให้กับพี่น้องดูอาให้กับพี่น้องวันนี้จากลาเท่านี้วิลลาฮิตอฟิกวะฮิดายะห์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ที่จบไปแล้วเป็นอาจารย์
อับดุลลาตีฟ ตำราเรียง
ผลิตรายการโดยสถานีเสียงสันติ คลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธา สถานีความรู้ ข่าวสาร บริการสาธารณะ รับชมรายการย้อนหลังได้ที่ YouTube ค้นหาชื่อ มุสลิมออนแอร์